ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับ แล้วก็ได้แถลงข่าวแล้วก็ให้ข้อมูลในเรื่องของการร่วมมือกันระหว่างบริษัท เอ็น อี เฮมพ์ กับ เค ดับเบิลยู เม็ททัล เวิร์ค จำกัดมหาชนนะครับ ในส่วนของทั้งสองฝ่ายนะครับ เราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งด้านการปลูกนะครับ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำเครื่องสกัดนะครับ แล้วก็พัฒนาในส่วนของนวัตกรรมนะครับ ก็ในส่วนของเครื่องสกัดก็เป็นเครื่องสกัดสัญชาติไทยที่เราร่วมพัฒนามากว่า สอง ปีนะครับ แล้วก็หลังจากวันนี้ต่อไปนะครับ การจับมือครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้ ธุรกิจกัญชงกัญชานะครับ มีความคืบหน้าได้อย่างเร็วนะครับ เพราะว่า ในธุรกิจต้นน้ำกับกลางน้ำนี้ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญมากที่สุดนะครับ ของธุรกิจที่เราจะเรียกต่อไปว่ากัญชงเนี่ยเป็นพืชเขาเรียกว่าพืชเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเราก็มี ความพร้อมนะครับ ที่จะ นำพาธุรกิจกัญชงไปถึงจุดนั้นครับ
คุณหน้าคุณตาผมดี แต่ว่าวันนี้มาในอีก เวทีหนึ่งก็คือเวทีของ เอ็น อี เฮมพ์ นะครับ ซึ่ง เป็นธุรกิจใหม่ที่เราจะเปิดขึ้นมาเพื่อผลิตกัญชง แล้วเป็นการร่วมมือกันระหว่าง เอ็น อี เฮมพ์ กับ เค ดับเบิลยู เอ็ม ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตและก็สกัดกัญชง นะครับ ในส่วนของ เอ็น อี เฮมพ์ เองก็จะเป็นส่วนของผู้ผลิต ที่จะผลิตดอกดอกเพื่อส่งให้ N ให้ เค ดับเบิลยู เอ็ม ในการสกัด แล้วขายไปสู่ผู้ใช้ เพื่อทำสินค้าปลายน้ำ นะครับ การร่วมมือในครั้งนี้ จะก่อให้เกิดความ แปลกใหม่ในสังคมไทย ในธุรกิจใหม่ของประเทศไทย ก็คือธุรกิจกัญชง ชุดแรกเลยจะรับรู้รายได้ในช่วงการปลูก ประมาณเดือนตุลานี้ครับ คือเราเราคาดการณ์ว่าเมล็ดพันธุ์เราจะมาประมาณเดือนพฤษภา นะครับ พอปลูกไปสี่เดือนก็จะรับรู้รายได้แล้วครับ นะครับ ก็จะมีการปรับแปลง แปลงของเรานี่คือแปลงที่เตรียมเอาไว้ สิบหก ไร่ในการปรับปรุงสายพันธุ์ การปรับปรุงสายพันธุ์จะใช้สายพันธุ์ไทย มาเป็นต้นแบบและมีการผสมเนื้อเยื่อของต้นพันธุ์ที่เราเพาะจากเมล็ดที่นำเข้ามา เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ไทยที่มีความทนทานในอุณหภูมิของประเทศไทย แล้วผสมกับพันธุ์ของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมียิว ซี บี ดี ค่อนข้างสูง แล้วก็มียิวของ ที เอช ซี ค่อนข้างต่ำ นะครับ ซึ่งก็จะเข้าสู่ เนื้อหาสู่ มาตรการที่รัฐบาลต้องการนะครับ ในการที่เราพัฒนาขึ้นมา ในขณะเดียวกันเราเอง ไม่อยากรอที่จะมี รายได้อีก สองสาม ปีข้างหน้า มีจัดมีการจัดที่แปลงอีก ห้าสิบ ไร่เอาไว้เพื่อปลูกในล็อตแรกทันที นะครับล็อตแรกที่ปลูกจะเป็นโรงเรือนที่ควบคุมอุณหภูมิได้เหมือนเล้าไก่ นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีจากฟาร์มไก่เข้ามาใช้ นะครับ จะเป็นโรงเรือนที่คุมอุณหภูมิได้ คุมความชื้นได้ ก็จะทำให้การเจริญเติบโตของสายพันธุ์จากต่างประเทศ ทำได้ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ ในขณะเดียวกันจะมีการปลูกแล้วพอเราปรับปรุงพันธุ์จากแปลง สิบหก ไร่ก็คือต้นต้นแบบของเราแล้ว จะมีการนำเมล็ดพันธุ์มาเพาะปลูกเรื่อยๆ แล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในอนาคตเราจะปลูกเองทั้งสิ้นประมาณ แปดร้อย ไร่ นะครับ ภายใน สอง ปีนี้เราจะมีการปลูกเองทั้งสิ้นประมาณ แปดร้อย ไร่ ซึ่ง ต่อไปเราก็จะพัฒนาในการที่จะมี Contract Farming ก็คือชาวบ้านปลูกให้ เพื่อป้อนป้อนวัตถุดิบมาที่โรงงาน แล้วก็เครื่องจักรที่ทาง เค ดับเบิลยู เอ็ม ทำไปให้
มันเหมือนกับของที่ต้องกินกันทุกวันนะ นะครับ ถ้ามันใช้และราคาไม่แพง นะครับผมก็เคยบอกพี่ชูวิทย์ว่าถ้าเรามาเป็นพันธมิตรร่วมกัน ต้นทุนถูก นะครับที่วันนี้ผมก็เพิ่งไปคุยกับที่ที่คนหนึ่งมาก็คือ สารสกัดทั้งหมดตอนนี้ที่ใช้ไม่ว่าเป็นเครื่องสำอางอะไรก็ตาม เรานำเข้าจากต่างประเทศ แล้วแพงมาก เขาสนใจเพราะว่าถ้าเราทำสารสกัดจากเมืองไทย ในราคาที่ไม่แพง ผมเชื่อว่ามันเป็นการปลูกมันเป็นพื้นฐานของบ้านเราที่จะโตไปเรื่องตรงนี้นะครับบ้านเราแดดก็ดี ครับปลูกต้นไม้อะไรก็ขึ้นได้ทั้งปีไม่มีหนาวมากขนาดต้นไม้ทำไม่ได้ นะครับทุกอย่างผมเชื่อว่ามันยังอยู่ในพื้นฐานของประเทศ
ตามโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ในประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คืออีก อีก สอง ปีข้างหน้า จะมียอดขาย ที่เป็น ซี บี ดี ของ เอ็น อี เฮมพ์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งโปรเจกต์พวกนี้จะมีการพัฒนาและมีการนำเสนอข่าว แล้วก็แจ้งพี่ๆสื่อมวลชนไปชมแปลงปลูกกัน ในเร็ววันนี้ครับ